กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี วัสดุทุกคนเนาะ สบายดี
ไป
กินข้าวยัง
ยังอยู่
อืม ต้องกระถากินพร้อมกัน ผัดหมักบวบ
อืม มันบอกบวก
ผัดหมักบวบใส่หมูสับ
ไปมาอุ้มนะ
อีนางไปใส่ละเอออีนางไปอันนั้น ไปฉีดวัคซีน
ไปยังมันบักแหลมนี่นะ
ฮะ
เห็น
ไปไหน
ไปนะ
ไปแล้วแหละจะไปบุญปะ
อืม แม่ไปบุญนี่
ผัดหมักบวบใส่ ซื้อรถมือคืนนี่ก็สองแสนคนน่ะ
รถยังวะ
รถบังคับบังคับมันแหละน่ะเล่นเมื่อคืนน่ะมาหอดแล้วก็ได้
ไป
ไปไปแล้ว
เพื่อนเนี่ยมากินอย่างกิน
ไปแล้วบ่นี่
ฮะ
ไปแล้ว
อ้าว
อ่ะนึกว่าไปแล้ว เฮ็ด เฮ็ดให้กินผัดไปล่ะ
ยัง
โอ้ยมื้อสุดท้ายให้ไป
ปะ กินข้าวกันบ่
กินบ่
ข้าวบ่ได้มีเป็นอะไร
หากะสิเฮ็ดนี่ละ
เป็นหยัง ผัดกะเพราบ่
บ่
เป็นหยังจ้ะ
ผัดหมักบวบ
ผักบวบหลายหลายได้อยู่มีในใจ
แม่ยายจอยเอาให้
ผัดกะเพราเสือเจ้าบ่
แม่
โอ๊ยหากินก่อนจ้ะ
อืม
เป็นอยากอะไร ยังไม่ได้กินนะ
ผัดหมักบวบใส่กับหมูสับ
อ้าวขอลงฉบาทได้
เป็นหยัง
ว่านั่งคงน่ะไม่ได้กินสิได้
อ้าวเป็นหยังบ่ได้กิน
อันคอยอยากน้ำน่ะไม่ได้อยากห้องใช้นั่งแม่นั่งธรณี
อ๋อ
เพิ่นว่า โลนไม่ได้กินเพิ่นน่ะช่องปากหมู่หนูไปถามแม่เพิ่นว่า
อืม
แม่ได้ขนลมเอาลมเอาคนเจ็บประตูเพิ่นน่ะ
เออ
คนย่างจนบ่ได้เทื่อน่ะ
เนื้อหนึ่งมัน
ถามแม่เพิ่นน่ะ
ผักบวบ
มึงแม่ว่าอยากให้อยู่ได้น่ะบ่อยากให้อยากห้อง
บวบกับน้ำพริกกะปิ
วันนี้ผมหาห้องเนี่ยแม่ท่อนท่อนนี้ที่ทุ่มก้อนบาดที่แรกที่นั่งก็
ฮะ
อยากเด้อ
ผัดผักบวบใส่หมูสับ
ตัวน่ะอยู่หน้ากับพ่อตามอยากกินข้าวอยู่
เอ้า คือบอกเขากินก้อนรถ ราคาที่เขามากหรอกมีแน่แซ่บบ่
เรื่องของเรื่องมันถ่ายยังถ่ายกินนะ
ตากิน
เออเขาคิดว่าข่อยไม่ต้องกินมั้ง
นึกว่าอันนั่นนะ
ไปไหนเดี๋ยว
ในสอเราคือไม่ได้ขายบ่ขายแต่ต่อระเบิดบ่
ขายอยู่ ขาย
เราเบิดบ่
ไม่เบิดละ
เอาเรา เราคือบ่ลงขายอยู่วัดซะ
เราขายอยู่ทางเลย
เอา คือบ่เห็น
ไม่ชองนะ
เออเฮาคือบ่เห็น
นับถึงแล้ว
บ่
อืม ดีเจ้าแล้วอ่ะหมู่ก็ได้เกี่ยวเข่าโดนลูกเอาลูกเอา
บ่
อืมตายถึงใจนั่นที่ฉัน ตามแม่เราไม่ได้กินนะ ลูกฉบับมันได้ยาบ่แพ้หมู่คือบ่ให้
อืม
แม่นางธรณีนั่นเจ้าบ่ได้มีชื่อเพิ่นว่า
อืม
โอ้ย ลงสบาทนะบ่ที่ได้ฉันนะบ่ที่ได้มีแต่ว่าให้คุ้มทองคำมาเอาลงเด้อให้ได้อยู่ได้กินที่ได้ว่าบ่แม่นฉันนะ
อืม
เป่าเพิ่น บ่ละเพิ่นที่ได้ว่าบัดนี้
เจ้าเจ้าไปอันนั้นบ่ไปแก้ไขบ่
เอาข่อยกระเป๋ากระโตข่อย
เออ
มันออกนั่นเด้ ข่อยเจ็บ เจ็บเป็นเวลา
อืม
เจ็บเป็นเวลาบัดหันกะหันบัดเจ็บกะเจ็บเพิ่น มันเพื่อได้ตัวตัวบัดตอนเจ็บแห้ง
อืม
มันถาม ว่าแม่ลงใส่บาตรไปคงเฮาเฮาคือบ่มีรายชื่อนะหมูเพิ่นเว้า
อืม
แม่นางน้อยธรณีเพิ่นเว้าว่าตัวน่ะบ่มีชื่อ
อืม
หากเห็นอยู่แม่ลงใส่บาตรนั่นหากบ่ได้กิน จะได้รู้บอกมาถึงสิฮอดลูกเด้
อืม
ลูกที่ไหนก็รับบ่ได้
ผัดหมักบวบใส่หมูสับนี่พี่น้อง อ๋อ ไปทำบุญมากเลยนะไปเปลี่ยนเสื้อผ้า ต้องทอดปลา ทอดปลาสลิดก่อน เรียบร้อยผัดหมก ทอดปลาต่อ นี่กระดูกบวบทำไมพี่น้อง หนึ่งหมกบวบพัดหมกบวบ ย่านจะได้น้ำมัน เป็นอะไรที่ ย่านแห้งน้ำมัน น้ำมันกระเด็น ติดกัน น้ำพริกกะปิ กับหมกบวบ มีขยะ ทอดปลาก่อนเนาะ จะท่องย่านย่านที่สุดของไงพี่น้องย่านน้ำมันเนาะ คนที่แบบ ทอดปลาแต่ย่านน้ำมัน จะได้เอาหม้อเข่ามาให้แม่นะลูกแม่ถืออุ่น หม้อเข่าในตู้เย็นนะ ในตู้เย็นนะคะ อุ้ย ย่านอะไรน้ำมัน บ่ค่อยอยากกินปลาทอดก็เพราะแบบนี้ ปลาสลิด
เอามาใส่เลย มาดูเนี่ย
อุ่นข้าว
มันจะอุ่นขา
ทอดปลาปลาสลิด
โอ้เย็นเย็น
ปลาสลิด ปลาหัวขาดน้องวิวได้
บ่
ใช่เปิดได้ได้
อ่ะเปิดเอาเปิดเอา
เปิดได้ได้เปิดบ่เป็นเนาะ
โตลำได้บัว โตลำ
ได้ตัวละ
กูก็บอกแดะนะค่ะ
บอกบางคนเจ็ดนะ
อันนี้อันนี้อันนี้ประมาณค่ะ
อันเด็กจังบ่ได้เนาะเตา
เย็นบ่ได้แล้ว เดี๋ยวมันลงราคาก่อน
ยัง ยังอบบ่
รอแล้ว
อบเข่านะ
มันลงราคาเดี๋ยวมันถึกถึก
เชนมันก็ติ
ปัน
ว่าไปแล้ว
สอง สี่พันปลาย
เนาะ
สี่พันปลาย
สี่พันปลาย
ผัดกระเพาะ
ถามลูกปลายนี่ก็
ผัดผักบุ้งไข่แดง แล้วเรียบร้อย อ้าวสบายดีเนาะวัตถุโกทุกคนี
สวัสด มาเด้อมากินข้าวกัน
จ้า
จะนั่ง
เด้
มากิน
ใกล้
อพ่อแม่พี่น้อง
ข้าวน้ำมัน
ขึ้นมาแต่วัด
มาแต่ให้บุญให้ศีลก็ได้บุญ
สวัสดีเด้อ
กินข้าวก่อนสิไปนะ
กินข้าว ข้าวไปเกี่ยวข้าว
หิวหิว
ได้ได้บุญดิ
ได้บุญน้ำข้าวน้ำ
ได้บุญนะ ลูกกินข้าวลูก
ใช่บ้านน้ำใดก็มากินข้าวอยู่นี้ใส่ได้ก็ไป
เฮ็ด
ไปมันคืออะไร
ลูกชายเนี่ยไม่อยากกินได้ว่าน้องเห็ดเลย
จักเพิ่นห้องว่าปลาอีสังไง
ปลาสลิดจ้ะ
หืม ปลาชนิด
แมนอันนี้นะก็มันสิแข็งนะเขานั่นเฮาว่าสิหุงพัด
อืม
หนึ่งบวกนี่มันหลายโพดนะ หนึ่งกิน
อืมแซ่บ
หนึ่งกินกับน้ำพริกกะปินี่นะน้ำพริกกะปิ ปลาสลิด
ตัวนี้
มาได้ไหมลูกบอกกินบ่ใช่เมืองบ่ได้มาบ่
บอกยัง อืม
เขาว่าสิหุงพัดแต่เขาก็ได้แบบหุงใส่น้ำหน่อยได้มันก็ได้ใส่ มาไหมลูก
ฉันได้อยากบ่
เอาอยากได้ห้องเลยกินข้าว
ไอเด้อไปหน้ามีให้กินเด้อ
เอาจำสิแขนข้อเขา
บ่ไปแล้วนะ เพื่อนหนูก็
หวานได้เนี่ย
มันเย็นติ
อืมไปหาเที่ยวบุญ
มันบวบนี่
อืมไปจากไปอย่างนี้เลยเด้อ
คือบางกะลามมากินเด้อฮะ
อืม ข้าวแคบป้าเจ้ากินอ่ะ
ยัง
กินบ้างยัง
นั่งคาราม
กินหมดก่อน
นั่งคารามเขากำไหม
อืมนั่งกะลามก็กลับมาผักเลย เอามือนะ
อืม ใช่ไหม มันหวานนะ เนาะ
แนวเดียวกันนะกับนางค่ะ
อืม
นะเอาแล้วมันในนี่นะ
อืม หลายหลายแล้วมาให้
เป็นไร
อืม
มันใหญ่หลายไป
เราขาย เราหาช่วยไปขาย แต่เราเราบ่ให้ขายเราเอามาให้ป้าจอย
อืม
เราขนมาให้รถเรือกินป่ะนี่
ขายแล้วขายแล้วมันมันแบบว่าอะไรหมดเลย
อืม ของเรามันเป็นทุกขออะ
มันขายไม่ได้มากนะ
กินด้วยแล้ว
อืม
เหลือไว้เหรอ กินชื่อ
มึงบ่เอาช่องบ่บ่
บอก บอกมาชอบ
อืมแล้ว
ใครไม่คู่มีคิงเลย
อืม
กูกับมี่นะ
ปวดเท่านั้น
หนังมีอยู่บ่
ปลาสลิดของไทยเด้อ
อันนั้นของไทยบ่อืมมึง
ของไทยเด้อ
ไป
มักได้ของไทย
ของไทยแล้ว
ไปเอาเดียวไปผู้เดียวอร่อยอร่อยรถไปยังสันน่ะ
อยู่ลาวเฮาบ่ได้มีได้
เป็นกระบาดติ
อย่าว่าโอ้ เจ้ากระโดยใครเด้คือผมมีครูมีคิงหมู่เดียว
ไปอร่อยรถ
เฮ็ดเอ้ยเจ้าบ่กินข้าวบ่ลูก
แต่นั่นมันไม่ต้องกินเนื้อนะเออพอยังโทรมาตามเลย มายังอยู่เพื่อนอยู่ว่ายังอยู่เพื่อนถูกเป็นปะ
ก็มาจากบ้านต้องห่วงเขาแล้ว ว่าไปง่ายบ่คือบ่ง่าย
เกี่ยวข่าวเพื่อนให้ยังไงเพื่อนวะ
อืม
แค่เขาสะดุอยู่เราก็ชนใจเย็น
เอาปั่นแต่เขาเช่า
ไม่เปลี่ยนชิป
อืมสมมันเนาะ
หน้าตัวคนถุง
โตเราบ่ทง
มันงาม
คนนี้
ยังได้แปดสิบหรือบ่
แล้ว
บ่ได้ทำครึ่งของคนฮะ
อืม
สี่สิบเลยบ่
งามแบบ
งานไม่เปล่า
แล้วบางเขาน่าจะปรุงแต่พักตู
อืม
เป็นปุ่มอยู่
เป็นปุ่มเป็นโงน
อืม
งานไหม
เดี๋ยวพักตูเขาออกไว้ปะ
รับปั่นตั้งแต่เช้าจนขึ้นมาจะใช้บาทยังบ่
เร็ว
ยังบ่แล้วอืม เขาจะว่า
นะแปดสิบเอง
เขาถามป้าจอยว่าเครื่องเราตายบ่วะ
กับเขาหน้าเมียบักต่อมเนาะ
อืม จ้ะ
เขา นี่ก็งามอยู่กันทางเขาออก
งามบ่ได้เข้าปีนี้เจ้ายังแบบ
อืม เวลาจะหน้าก่อยแล้ว
แม่อยู่บ่งามหมด
เป็นปุ่มเป็นโงน
เหนื่อย
แต่แล้วเขาบ่เห็นเนาะ
นักป้า นั่งเกี่ยว ก็น่ะอาเพิ่นข้างเกี่ยวนั่งเกี่ยว
มันล่มบ่มันงามหลายบ่
นั่งเกี่ยวกับ มันงามตัว ข้ามไปบ่
มันงามหลายจัง
อืม
เดี๋ยวมันก็ไปแอบเจ้า
เออนั่นแหละ อยู่ที่มันบ่เนาะ
โอ้ยไปมันตัว
มากันโหลดยองนมหมู
อืม มันแง่นนะ
เราเขาอย่างเขาตามรูบึมบึมบึมอยู่
มันแง่นนะ
ใช้เธออยู่ตรงไหน
ฮะ
มันจัง
ไม่ใช่แต่
ฮะ
ไม่ใช่แต่
เนี่ยเตะ
อืม
นะจังได้พิษกันแท้
ฮะเป็นสิบเซียว
แต่
เนี่ยเตะ
แต่ใต้เลยผัวเราตายนะ
อ๋อ
อันรับเฟซกันแต่อยู่กรุงเทพเหรอ
เออ ธรรมดา
อืม
กินแม่ติดเจ็บแสบทิ
เขา เขาไม่ได้หิวข้าวหิวน้ำเลยเด็กหน่อย
โอ้เกี่ยวขาวว่านี่เมื่อยบ่เมื่อย ตากแดด ขึ้นมานอนเพิงเพิงได้ไปเบิ่งงูกับเที่ยงได้อ่ะกูขึ้นมาก่อนนะวะนี่ละมันแหล่หรือเมื่อยนะ
อืม ไม่ ห่อนในวัน
เออ แต่มาเบิ่งงูกับเที่ยงอะไรกูขึ้นมาแต่เฮิงว่ะ
ใหญ่ไปจำจังโนดเออ
เอาถ้วยน้ำมัน
ไป
อืมมันจะบีบน้ำของหัวใส่ มันห่อน
อยู่นั่นมันบาด
มันจะได้ไม่ลวกปาก
เกี่ยวเขาแล้วก็ต่อวันเอ็ดเลยละ ไม่ใช่ก็เหลืองไม่เลยเขาเกี่ยว
ไว้ไว้
บ๊ายบาย มันจะไปบ่แม่
มาเมื่อเดียวนึงจ้ะ
เดี๋ยวอยู่
เลือก
ผ้ากันยิบคิ้วเลยผ้ากันแม่แม่เช้านี่
มันยาตกห้าว
หืม
บ่อยตกมากอยู่ตรงน้ำเลยให้สิตกนะ
มันมีน้ำกินดิ
น้ำเบิดอ่ะ
กูยังสองทาง
ยังสองทั้งนี่ใกล้จะได้มาตักละ
อืม
มันในปลาจะเล็กเนาะ
ปลอดภัยปะ
คนโบราณเดี๋ยวใส่ดูได้ไว้ที่เนาะ
อืม เพิ่นก็เกี่ยวเขาเนาะไม่บหลายเนาะ
เดี๋ยวเขาเนี่ยก็
ลูกกับป้าได้นะ
อืม
ป้าบ่ได้ป้าบ่ได้ก็แบบว่าลูกยังไม่ได้กินใช่โอ้ เหนื่อยเด้ แม่แม่กินบ้า
เจ้ากินบ่ได้กินแล้วเหรอ
อืม เนาะ โอ้โหเพิ่นนำเนาะบัว เพิ่นนำนะ
มันก็บ่ฮู้แท้
ของเพิ่นเป่าอืมแม่ลงเต็มมือติลูก
เพิ่นเอาไปให้ไผก่อน
ตั้งแล้วเอาให้ยายหมู่แล้วหมู่มีชื่อ
มันบ่มีชื่อ
บ่เพิ่นเพิ่นเก็บไว้เองบ่
อืม
บ่มีชื่อบ่แม่วะ ทำบริฝากมีธรณีวะ
ก่อนอยากนำกันมึงบอกกับรถบัตร
ลืมครับลืมบอก
อืม บอกว่า
บอกแต่ว่า
น่าเอาเลยลูกเอ้ย
ใส่ ลูกซื้อนี่ซื้อนี่ใส่บาตรให้พ่อซื้อนี่ซื้อนี่ซื้อ
อืม อืมนั่นแหละ อืม
เพิ่นให้พระ
บ่ได้ผากจับจังว่าเพิ่นบ่เอาไปใช่ไหมจ๊ะ
นั่นแหละ
เพิ่นให้ฝากแม่ธรณีเพิ่นว่าหายพญาติซิง
อืม อืมภายในก็จริง
อืม
มันมีได้ชื่อเห็นปะ ของแม่คนนั้นคนนี้ฝากมาให้ ก็ดูก็เอาเอิ้นเอานางนั่นนางนี่ยาผมบอกนะ สมมติว่าคือคือข่อยฝากให้นางคมนี่กะ แม่น่ะชื่อสี
อืม
ฝากให้ลูกชื่อนางคม มาให้พญาไปซิงให้มาหับเอา
อื ม
ให้ฝากให้ลูกบุคคาให้ฮอดให้ถึง
อืม
ผมบอกชื่อผมบอกนะว่า อันนี้บะ ลงฉบาทบอกมานี่ใช่อยู่ บอกดีได้มีแต่ว่าว่านางคมเอ้ยมาเอาเด้อ แม่ลงฉบาทให้ให้ให้ได้อยู่ได้กินสิได้ว่ะ
อืม
กินลายก็มูจาน
กินเนาะ กินเพื่อไว้
อ่ะ
หลามด้วยค่ะ
กินละ
บักพริกด้วยค่ะ
โอ้เขาอันน้อยนี่
ไม่กินละ มันจะไปตีกันอยู่หน้ากับเฮา
อืม
กินพริกดิ
อืม
กินเพื่อมันแล้ว
<laughs> ประเทศตีกันอยู่หน้าป่ะ
อ่ะแม่มึงบ่
กินเพื่อมันแล้วเอาเลย
อืม
บ่บ่
เอาพอแล้วค่ะ
เจ้า
เอากินถั่ว
ติดเอ้ยป้ากินเพื่อเด้อ
เพื่อแล้ว
ย่างเป็ดแล้วสิ ย่างเป็ดกี่บ่
อันก็จบ
มันหายอยู่
ขายอยู่ดีกว่า
หนึ่ง
อยากกินลาบเนาะ ลาบไม่กินนะ
มันไม่ได้เลย
ทำมาให้ก็ต้องเฮ็ดแต่เว้น
เดี๋ยวเขาเนาะ
อืม เฮ็ดแต่เบ็ด
ลาบกินกับผักกาดที่พี่น้อง
อืม แบบยัง
ลาบ
เมื่อแล้ว
แบบแบบบ่ต้องเป็นน้ำนะเนาะแห้งๆ
เมื่อใหญ่ในตรงนี้ตะแก้ว
อืม
หน้าหน้าตัวนึง มี เอาตะจองแน่เอาเกียร์ข้างนะครับพอดีเป็ดตัวนึงพอดีกินไว้เลยปลาเดียว
จะจงห้อง
อืม กินได้พ่อกินได้เป็นยังไงดีไปเอาลูก
อืม
เป็ดผูมันพาม
เนาะ
อืม
มาแล้วขายไป
มาถามว่าหาเห็นอยู่
โอ้ขายยังบ่
ขายมันมีน้ำเกลือ
ขายก็ได้สิอืม
เอาไปเกลือมันเดี๋ยวปะ
มันตรงหาที่
ปล่อยมันไปหากินข้าวเอง
ขายบ่มีน้ำกินเพิ่นว่าขายก็เป็ดกิน
มีน้ำเกลือมันนะ
ขายแล้วไปชื่อหยัง ปลาทูติ
มันน่าของยังบอกว่าเนาะ
คือปลาทู
ไม่ได้คุ้มแหม
อืม
แต่เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่หาว่าบ่มีน่ากิน
อืม
ไปอันชื่อน้ำ
ไก่ นี่เลย
ชื่อน้ำป้ากำลังไข่แซ่บเดี๋ยว
ขายบ่เลย
อืม
ยังสิบสองตัวไก่ใหญ่
นี่ขายมันจังแพง
อืม
ทำมันมันมากินรุ่นนั่นนะ ลูกมันทำยากเยอะ
หมาใช้กิน
อืม
อ๋อมันไข่รุ่นนั่นมากินเบิด แล้วได้ลูกตัวเดียว
หมาเถียงบ่หรือหมาเพิ่น
มันจะ
พันบวกกับแซ่บแซ่บ
หมาเจาะบ่
นี่มันบอกไข่มันมันหาจะเริ่มไข่มันแซ่บอ่ะ
อืม
สิเข้าบ้านนี่เด้อ
อืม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 
หายายแล้วเขา
เอาไหม มาละ ว่าบ่
กินถั่วอีกนะ
กินไปกินแซ่บไปมันลงหันหน้ากระยา
แต่ว่าจะได้เหรอ เนาะ
รีบแล้วก่อนอุ้มแล้วมัน
ใช้แล้วคุณ
อุ้มแล้ว
มากุ้มไหมครับ
เคยย่างไปฮอดหน้าเพิ่น
อืม
ไปฮอดหน้า
เออเลือกมาอื่นแล้วมัน
อืม
เก่งได้พนักขี่รถไต่ครัว
เออเสียงนะ <laughs> สิเพิ่งงูเขามือได้นอนเถื่อมันบ่มาเห็นได้นี่ว่ะ
เฮ้ยครัวก็แล้วตอกมาแล้วแห้งมันแน่นแล้ว
ว้าวเข้าใจ ไปหนึ่งนั่นหนึ่งนะ
อืมแล้วตอกมาแล้ว
เบิ่งบาดสิเพิ่งงูเขามือได้เอารถน้าว่ะบ่มีไผไปเฉยวะไปผู้เดียว
ตะกี้ ตะกี้ทั้งอันกลางมันก็
เป็นตาย้านเนาะ
ตรงเด้งตรงเด้งแล้วตอกแล้ววันนี้นะ
อืม เห็นอยู่
แน่นแล้ว
แต่เพลงนั้นเนาะ
มอย
อืม
บอลบาน
บ่ขึ้นดีเลย
หลาย
เฮ็ดมือเที่ยวแล้วยัง
แต่บนบ้านบนเมือง
บ่อนใกล้อันทางเขาสถานที่แล้วก็ตอกก็แล้วเห็นมาแล้ว
อืม
มันเป็นทั้ง
แล้วอย่างคนโต๊ะ
อืม
เราอยากเห็น
กูด่ากับพี่ปืดปืดไปด้วยดิ
คือปืนทางมุมี่ไปตอบแล้ว
อืม
บ่มีละมันจะว่าโอ๊ย มันสิ เท่แล้ว
มันเคยเฮ็ด
อืม
มันมามันโอ้เราเห็นอย่างทักไว้แบบ
เอาไม่ให้เราเงินใครนะ
โอ้เขาดักมาไม่เล่าดิ
เฮ้ยทำมาอยากก็หามัน
แบบที่เลยป่ะ
แค่ไปแซ่
มันเป็น
เถื่อเฮาเถื่อเฮาจนคร้านเฮ็ดให้กิน
ฮะ
เฮาคร้านหยังเฮาเฮ็ดแล้วมันบ่กินนะมันห้องยาก
ไปไปบุญจงเอื้อมได้ค่ะ
มึงว่าคือกันนะ ไม่ถูกกินนะ
มืออื่นบ่
แซ่บค่ะ เมื่อคืนนี้เขาไป เมื่อคืนนี้ก็ไป
ไปเลย
เอาเบอร์รถปะ
ป้ากันได้นะป้ากันได้เด้อ
เอาเบอร์รถ
เยี่ยมบ่คุ้มได้
เอาเบอร์รถบ่ได้มีไผกินนะฮะ
มาจ้ะ พวกนี้นะ
อืมมันไม่ได้ค่ะมันจะบูด
บ่ อิ่มเลย
แล้วมันจะบูดนะ
กินกิน กินเลย อยากบ่
ห้องมันมันว่าเปลืองมันได้ มันคนบ่อยาก
โอ้ป่า เอ้ยเบน
โอเค ตอนนี้ก็อิ่มแล้วน้องสาธิตกับบอมากินนอนผู้
มารถตายแล้ว
โซฟาผู้ เดี๋ยวเดี๋ยวไปหน้าไปตีกับป้ามันยาดอก
อีกแล้วนะ
มันคือข่าวกิน
แม่นสิเป็นจังซี่เวลาแม่เพิ่นมาน่ะ ห้องกินข้าวก็เฮ็ดบ่มากิน ไปแล้วเนาะคลิปนี้ก็จบคลิปไปแล้วฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามสะท้องที่เก่าเนาะไปแล้ว
อยู่หน้าครับ เหลือ
สบายดีเด้
สบายเลยไม่ข่าวอะไรอิ่ม
อ
สบายดี